วันนี้นะครับทุกคนเราก็ ไปซื้อของที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนโลตัสมินิอยู่เวียดนามมานะครับร้านชื่อว่าบัคฮวาซันไม่รู้อ่านออกหรือเปล่า นี่นะครับก่อนที่คนจะกินก็ต้องให้แมวกินก่อนนะครับ ไปดูได้อะไรมาคือเราไปซื้อขนมมา นี่เป็นขนมที่แบบ เราชอบมากนะ โอเคคือต่อนะครับเสียงอาจจะแย่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับเพราะว่าไมโครโฟนไม่ได้ชาร์จแบตนะครับถ่ายจาก เปลี่ยนจาก Android มาใช้ iPhone นะครับ ไม่รู้ว่าถ่ายถึงไหนแล้วนะเดี๋ยวคงไปตัดต่อกันนะครับนี่คือ เราอยากให้มีขนมนี้ที่ไทยมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามีหรือยังนะแต่ ถ้ามีแล้วก็ดีไปนะครับอยู่เวียดนามเราซื้อมาราคา 5,000 นะครับหรือเป็นเงินไทยไม่เกิน8 บาท เข้าปากก็คือหายไปทันทีเลยนะครับ มันเหมือน มันละลายในปากไปเลยไม่รู้ ยังไงนะครับรู้สึกจะทำจากข้าวโพดอ่ะ แทบไม่ต้องเคี้ยวนะครับคือโดนน้ำลายแล้วก็หายไปเลยอ่ะในปากนะครับ ส่วนตรงนี้ ทอดไข่แล้วน้ำมันกระเด็นโดนหน้านะครับแหกไป มาลองเฟอร์บอฮานอยนะครับเล อันนี้ก็ เรียกเป็นไทยง่ายคือ เฝอเนื้อวัวฮานอยนะครับ เนี่ย ส่วนตัวแล้วเรา เป็นคนที่ไม่ชอบกินเฝอเลยนะครับ เขาจะมีกลิ่นบางอย่างที่ในน้ำซุปอะที่เราไม่ชอบแล้วมันก็มีในตัวนี้ด้วยอะ ส่วนตัวแล้ว จากใจคนที่ไม่ชอบกินเฝอนะครับคือเราไม่ชอบเลย ซื้อมาลองแค่นั้นน่ะแต่ก็เหมือนเฝอจริงนะ ถ้าคนชอบกินเฝอแล้วว่าไม่แย่ ส่วนตัวเราคือพอนะครับแค่นี้พอให้คนอื่นกินต่อ แล้วเราได้ตัวนี้มาด้วยนะครับแก้ว แถมกับแมกนัมนะครับเหมือนเขาทำแมกนัมรสชาติใหม่อ่ะแล้วเขา แถมแก้วนี้มาด้วยซื้อ4 อัน 30,000 อยู่ไทยก็40 กว่าเกือบ50 บาทนะครับ ยังไม่ลองกินเลยอ่ะแช่เย็นไว้ข้างล่างอ่ะ ส่วนขนมนี้นะครับ เราชอบมากใครที่มาเที่ยวเวียดนามเลยเราแนะนำว่า ซื้อกลับไปเยอะๆเลยครับไปฝากคนอื่นก็ได้ถูกถูกมากอ่ะไม่ถึง8 บาทแล้วดูว่าเราชอบขนาดไหน ซื้อมา6 อันเลย ลูน่าออกกล้องไหมลูก ออกกล้องนะลูน่า น้องคนนี้ชื่อลูน่านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอาให้ดู หล่อมากนะครับลูกชาย ส่วนน้องคนนี้ชื่อปาเต๊ะนะครับ น่ารักมาก เป็นแมวภาษาไทยอะไรอ่ะ ก็คือแมวอังกฤษขนยาวนะครับ ไม่ใช่เปอร์เซียนะตัวนี้นะ น่ารักมากเลยลูกสาว ปาเต้ สวัสดีพี่ๆ หน่อยลูก <laughs> น่ารักมาก อันนี้คือปกติขนน้องจะยาวกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราตัดขน ว่าเจ็บเจ็บ หวงตัวมากนะครับ โอ้ย